สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับไม่ได้อัปเดตให้หลายวันนะครับภารกิจเยอะครับช่วงนี้ ก็วันนี้จะทยอยอัปเดตให้นะครับแต่ละชุดนะครับโอเคครับไปกันเลย นี่ ชุดฝากเลี้ยงนะครับชุดฝากเลี้ยงเป็นยิบมันมหาอำนาจนะครับ ครับ ให้เลี้ยงถึงอายุสามเดือนนะครับชุดนี้ แม่มุสดำนะครับเพิ่งแยกนะครับ แม่นี้เข้าฟักแล้วนะครับชุดนี้ ผสมพ่อจะเป็น ยิบมันบวกเยียก้าวหน้านะครับส่วนแม่นี้เป็น ชินจังนะครับลูกสาวชินจังเป็นสายสาเบญจลักษณ์นะครับ แม่สาคอนปอนนะครับแม่เทานะครับ เข้าฟักนะครับ แม่ปืนกลเข้าฟักนะครับ แม่นี้แม่สาคอนปอนนะครับ แม่สาคอนปอนแม่แดงนะครับ เข้าฟักนะครับ อ่ะ มาดูแม่นี้นะครับฟักออกมาแล้วนะครับเป็น อ้าวไม่ใช่ แม่แม่นี้เป็น ชุดไหนวะเนี่ย ครับแม่เรือรบนะครับแม่เรือรบ หลายตัวจำไม่ได้มันคล้ายๆกัน เรือรบเข้าฟักแล้วนะครับ มาดู ชุดนี้ฟักออกมาแล้ว ชุดนี้ชุดพี่ดีหลายตัวนะครับ ตัวผู้สี่ห้าตัวนะครับส่งข่าวมานะครับ มีแต่ตัวดีๆนะครับ อีกไม่นานคงมีผลงานนะครับให้เห็นนะครับ บิ๊กบอสบวกแม่เทาประทัดแตกนะครับชุดนี้นะครับ ได้สิบสามตัวเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาด อันนี้แม่เพชรไพลินนะครับแม่ดำนะครับ อันนี้แม่ลูกสาวชินจังนะครับเป็นสายสาเบญจลักษณ์ผสมยิบมันนะครับ แม่ฝากผสมของน้องแซดนะครับฝากผสมเอ่อบิ๊กบอสนะครับเข้าฟักนะครับ แม่เยียตีตายนะครับ ไข่แล้วนะครับ อันนี้แม่ฝากผสมของคุณนนทวัฒน์นะครับนนทวัฒน์เข้าฟักได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ แม่นี้แม่ฝากผสมนะครับ ครับแม่นี้ก็เป็นแม่ฝากผสมของคุณวีรศักดิ์นะครับ ไข่แล้วนะครับห้าหกใบนะครับ ชุดนี้แม่ฝากผสมของคุณคัมพีร์นะครับ ครับเข้าฟักยี่สิบแปดมกราคมนะครับ แม่นี้เป็นแม่ เยียมุสดำนะครับ ย้อนสายนะครับมุสดำบวกเยียมุสดำนะครับ ชุดนี้ ตัวนี้เป็นลูกมหาเทพนะครับเข้ากับ ลูกสาวแดงหล่อนะครับ แม่มหาอำนาจเข้าฟักนะครับ อันนี้แม่เรือเหล็กนะครับเข้าฟักนะครับ แม่นี้แม่เพชรไพลินไม่ไม่ใช่ แม่นี้เป็น ลูกสาวซีซ่านะครับบวกเพชรไพลินนะครับ อ่านี่ยิบมันนะครับ ผสมแม่แดงหล่อมหานครนะครับ ไข่แล้วนะครับ ห้าหกใบนะครับ มุสดำแม่นี้จะเข้ากับบิ๊กบอสนะครับชุดนี้ แม่เหยื่อก้าวหน้าเข้าฟักนะครับเหยื่อก้าวหน้าไว้น้อย วี พี นะครับ เข้าฟักนะครับชุดนี้เป็นแม่ทองฟ้ารุ่งบวกบิ๊กบอสนะครับ ไข่แล้วนะครับตอนนี้ปล่อยออกมาข้างนอกนะครับ ชุดนี้เป็นลูกแม่เรือรบนะครับ แม่เรือรบ ก็จะเป็น ก็จะเป็นเจ้ายิบมันนะครับ แม่ฝากผสมของคุณสง่านะครับ เข้าฟักนะครับได้สองวันนะครับ เข้าฟักได้สองวันนะครับ ครับ แม่นี้แม่แสนกลนะครับลูกสาวแสนกลนะครับ ผสมยิบมันนะครับเข้าฟักนะครับ ชุดนี้ รอส่งนะครับเป็น ลูกบิ๊กบอสบวกยิบมันนะครับ มาดูแม่นี้เป็น แม่ก้าวมังกรนะครับแยกลูกนะครับ ใกล้ไข่นะครับ เริ่มผสมแล้วนะครับ ชุดนี้เป็น ลูกแม่ แดงหล่อเหมือนฝันนะครับ ก็จะเป็นยิบมันนะครับ ชุดนี้รอส่งพี่บอยนะครับเป็นยกข้อนะครับ นิเคอิ แม่นิเคอิยังไม่ฟักนะครับยังไม่ไข่นะครับ ส่วนแม่แสนชัยชุดนี้นะครับผมให้ฟักไข่ของแม่มหาอำนาจนะครับ ลูกของเขาฟักออกมาแล้วนะครับแยกออกไปแล้ว ก็เลยเอาไข่แม่มหาอำนาจมาให้ฟักนะครับเพราะว่า แม่มหาอำนาจไข่ยี่สิบกว่าใบนะครับ อ่ะนี่ลูกสาวยิบมันแดงหล่อมหานครนะครับชุดนี้ผสมบิ๊กบอสเหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้เป็นชุดรอส่งครับ อ่ะแม่แดงหล่อทองดำนะครับชุดนี้ ชุดนี้เป็นแม่ฝากผสมของคุณวีรศักดิ์นะครับ ผสมบิ๊กบอสนะครับ ไข่แล้วนะครับไข่แล้วยังไม่ขึ้นฟักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูลูกไก่ก่อนนะครับ นี่ครับลูกไก่นะครับเป็นชุดนี้เป็นบิ๊กบอสบวกแดงหล่อทองดำนะครับแม่เป็นลูกสาวแดงหล่อเลยนะครับ สวยครับ มาชุดนี้แม่เป็นลูกสาวแสนกลนะครับ แม่เป็นลูกสาวแสนกลสวยครับ ก็จะเป็นยิบมันนะครับหมูสะดำนะครับหมูสะดำย้อนสายนะครับหมูสะดำย้อนสายก็ ชุดนี้ได้เยอะนะครับเยอะก็ทำเสริมนะครับเพราะว่า คนจองหลายชุดนะครับจองหลายชุดมากครับหมูสะดำนะครับ หมูสะดำผมตามเก็บได้ มาหกแม่นะครับเป็นชุดย้อนสายนะครับ เสียเบิร์ดตอนนี้น่าจะไม่ปล่อยออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมถามไปแล้วก็ไม่ยอม ก็ว่าจะ หาให้หาให้นะครับ แต่ ยังไม่ได้นะครับ ได้แค่หกแม่นะครับ ชุดนี้เป็นลูกแม่เยียดีตายนะครับ แม่ตะวันฉายดำเทพลีลานะครับ ช่วงเมื่อกี้ลมแรงนะครับต้องมาอยู่ในท่อนะครับลมแรงนะครับ สวยมาก ก็จะเป็น ยิบมันนะครับชุดนี้พ่อเป็นยิบมัน มามาดูเพชรไพลินนะครับแม่เพชรไพลิน ก็จะเป็นยิบมันนะครับ ชุดนี้ กำลังสวยนะครับดูแม่มุสดำย้อนสายอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับชุดนี้ทำให้พี่บอยนะครับยกคอกนะครับ เป็นลูกยิบมันนะครับ บวก มุสดำนะครับ สวยครับเดี๋ยวจะแยกแม่นะครับ นี่ครับ ครับชุดนี้เป็น มูสดำนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะใช่อยู่ แม่เป็นมูสดำย้อนสายนะครับ มูสดำย้อนสายพ่อเป็นยิบมันนะครับ หลายชุดต้องทำป้ายติดไว้แล้วนะครับ สาคอนปอนครับ สาคอนปอนนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ พ่อจะเป็นยิบมันนะครับสาคอนปอนก็เป็นสายสารพีชอนะครับ ยิบมันบวกเข้ามาสายเหนือนะครับ ชุดนี้เป็นลูกแม่ทองดำนะครับ แม่จะเป็นลูกสาวทองดำนะครับ แชมป์ เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้ สี่สิบ เอ็ม หรือเท่าไหร่นี่นะครับ เข้ากับยิบมันนะครับชุดนี้สวยครับ มา ชุดนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับ เป็นยิบมัน บวกแม่ก้าวมังกรนะครับ แม่เป็นชุดผสมสามแขนนะครับสามแขน พูดไม่ได้นะครับ ทำเข้าโดยตรงจากโกเซมนะครับ สวยมากชุดนี้กระดูกโครงสร้างบึกๆนะครับ ชุด ยกคอกนะครับชุดยกคอกแม่แดงหล่อมหานครนะครับ ชุดนี้สั่งทำนานมากนะครับกว่าจะ ถึงคิวนะครับชุดนี้ สวยมากครับ มาชุดยกคอกเหมือนกันนะครับชุดนี้เป็น ยิบมันมูสดำนะครับ มูสดำย้อนสายอีกชุดนะครับสวยมาก มามาดูชุดยกข้องอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นแม่เยียก้าวหน้า มัดแต่งนะครับ ชุดแข้งหน้านะครับเข้ากับยิบมันนะครับชุดนี้ สวยครับชุดนี้ก็เป็นชุดยกคอกเหมือนกันนะครับ ชุดยกคอกของคุณธวัชชัยนะครับ สวยมาก หมูสดำย้อนสายนะครับชุดนี้ ครับอยู่ในท่อเหมือนกันนะครับชุดนี้มีสิบสองตัวนะครับ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับยิบมันมูสดำนะครับ สายนี้มันเข้ากันนะครับ หลายคนอยากได้นะครับ ชุดนี้ก็ยิบมันมูสดำย้อนสายเหมือนกันนะครับ ในกรง สวยครับชุดนี้ ชุดนี้ก็เป็น ลูกบิ๊กบอสนะครับ ห่วงเขียวนะครับห่วงเหลืองจะเป็นยิบมันเยียก้าวหน้าไม้น้อย วี พี ส่วนตัวเล็กสุดไม่มีห่วงก็จะเป็น ยิบมันบวกแสนชัยหลอกลวงนะครับ ส่วนห่วงแดงนะครับเป็นลูกยิบมันบวกเรือเหล็กนะครับ มีหนึ่งคู่นะครับยิบมันเรือเหล็ก ฟักได้สองตัวนะครับไข่ แล้วก็ ไม่มีเชื้อนะครับช่วงนั้นมัน เตะตาข่ายนะครับเจ็บขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ได้ลูกแค่สองตัวตอนนี้ก็เข้าฟักแล้วนะครับ น่าจะฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับครับนี่แม่ทองฟ้ารุ่งนะครับ ลูกสาวทองฟ้ารุ่งสารพีชอนะครับ ไข่แล้วนะครับผสมบิ๊กบอสนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ